สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งนะครับกับวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีม.5 ครับในครั้งนี้เรายังอยู่กันในบทที่3นะครับเรื่องของการสร้างประโยชน์จากผลงานซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องของการสร้างประโยชน์จากผลงานไปแล้วนะครับซึ่งการสร้างประโยชน์จากผลงานนั้นก็จะมีวิธีการหลักๆอยู่ด้วยกัน2แบบก็คือการ เพิ่มมูลค่านะครับกับการสร้างมูลค่านั่นเองนะครับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการรู้จักสิทธิและก็การคุ้มครองผลงานครับนะทำไมเราต้องเรียนเรื่องนี้ ก็ต้องย้อนกลับไปครับว่าในบทที่2เนี่ยนักเรียนได้พัฒนาโครงงานมาแล้วใช่ไหมครับโครงงานที่นักเรียนพัฒนาขึ้นมานั้นอาจจะเป็นนวัตกรรมที่สำคัญในการแก้ปัญหาให้กับตัวเองให้กับสังคมให้กับชุมชนหรือระดับประเทศก็ได้หรืออาจจะเป็นวิธีการหลักการอะไรที่มีประโยชน์กับการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของเราก็ได้ดังนั้นกระบวนการวิธีการนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับ นักเรียนก็ควรที่จะมีวิธีการที่จะรักษาสิทธิของตัวเองป้องกันไม่ให้ผู้อื่นนำผลงานของตัวเองนำผลงานของเราไปใช้ประโยชน์นะครับหรือเอาไปหาผลประโยชน์ในด้านอื่นๆดังนั้นสิ่งสำคัญเมื่อเราพัฒนาโครงงานขึ้นมาแล้วเราก็ได้นวัตกรรมที่เป็นชิ้นงานที่มีคุณค่าแล้วเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ต้องรู้จักการรักษาสิทธิและก็การที่จะคุ้มครองผลงานในส่วนของตรงนี้นะครับดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนให้ความสำคัญแล้วก็รู้จักไว้นะครับในส่วนของสิทธิและก็การคุ้มครองผลงานเนี่ยนะครับ ก็จะมีวิธีการอย่างไรได้บ้างวิธีการที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็สามารถคุ้มครองได้ตามหลักกฎหมายเลยก็คือการรู้จักเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็นำไปสิ่งประดิษฐ์นั้นนะครับนำไปจดทะเบียนเรื่องของ ด้านต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับ สิ่งประดิษฐ์ของเราหรือนวัตกรรมของเรานะครับ ดังนั้นในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้กำหนดหรือระบุเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาไว้ว่าทรัพย์สินทางปัญญาของเรานะครับสามารถแบ่งออกเป็น2แบบหรือ2ประเภทก็คือทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมและก็ลิขสิทธิ์ครับ นะเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบกันนะครับว่าเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาที่แบ่งเป็นทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมและก็ลิขสิทธิ์เนี่ยมีรายละเอียดปลีกย่อยอย่างไรบ้างเพื่อที่จะได้นำไปวิเคราะห์ว่าเอ๊ะสิ่งประดิษฐ์ที่เราพัฒนาขึ้นมานวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมาหรือวิธีการที่เราพัฒนาขึ้นมานั้นสามารถนำไปจดสิทธิบัตรหรือนำไปจดลิขสิทธิ์หรือทำเป็นอะไรได้บ้างเพื่อที่จะ สร้างความคุ้มครองทางด้านผลงานของเราและก็ป้องกันการที่ผู้อื่นจะมาละเมิดผลงานของเราครับครูบอกไปแล้วว่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยแบ่งออกเป็น2แบบก็คือทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมใช่ไหมครับทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะแบ่งรายละเอียดปลีกย่อยอีกนะครับได้แก่อะไรได้แก่สิทธิบัตรครับ แบบผังภูมิวงจรรวม นะครับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับชื่อทางการค้าเครื่องหมายการค้านะครับและก็ความลับทางการค้าอันนี้คือรายละเอียดปลีกย่อยของทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมแต่คราวนี้เราจะมาให้ความสำคัญกับรายละเอียดที่สำคัญนะครับนะอย่างเช่นสิทธิบัตรเนี่ยจะแบ่งเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์และก็อนุสิทธิบัตรครับนะแล้วก็เครื่องหมายการค้าก็จะแบ่งเป็นเครื่องหมายร่วมเครื่องหมายรับรองเครื่องหมายบริการนะและก็ในส่วนของลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์เนี่ยนักเรียนจะได้ยินบ่อยๆเลยนะว่าเอ๊ะอันนี้ละเมิดลิขสิทธิ์อันนี้ผิดลิขสิทธิ์เราจะมาดูซิว่าผลงานแบบไหนที่สามารถนำไปจดทะเบียนลิขสิทธิ์ได้บ้างผลงานแบบไหนสามารถนำไปจดสิทธิบัตรได้บ้างผลงานแบบไหนที่ควรจะเป็นแบบเครื่องหมายการค้าแบบนี้เป็นต้นนะครับนะเราจะมาดูส่วนหลักๆที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวัน แบบแรกนะครับสิทธิบัตรสิทธิบัตรเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3แบบย่อยๆหรือ3ประเภทย่อยๆที่ครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือสิทธิบัตรจะแบ่งเป็นสิทธิบัตรเรื่องของการประดิษฐ์ นะครับการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานะครับนะแล้วก็สิทธิบัตรเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่มันเป็นองค์ประกอบภายนอกของผลิตภัณฑ์ของเราและก็เรื่องของอนุสิทธิบัตรครับ นะในส่วนแรกนี้นะครับสิทธิบัตรการประดิษฐ์คืออะไรสิทธิบัตรการประดิษฐ์ก็คือใบรับรองหรือการรับรองที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยกำหนดขึ้นมานะครับว่าสิทธิบัตรการประดิษฐ์หรือสินค้าที่มันเป็นประเภทการประดิษฐ์ของเราอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่คุ้มครองนะครับที่เราสามารถนำไปพัฒนาต่อนำไปทำซ้ำนำไปจัดจำหน่ายหรือนำไป สร้างมูลค่าทางการค้าได้นะครับนี่คือส่วนของสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ดังนั้นสิทธิบัตรการประดิษฐ์จึงคุ้มครองในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ครับสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงสิ่งประดิษฐ์ที่จะเป็นนวัตกรรมหรือผลงานที่เป็นชิ้นงานของเราส่วนต่อไปนะครับก็คือสิทธิบัตรเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ บางครั้งเนี่ยการประดิษฐ์ขึ้นมาอาจจะมีเรื่องของการดีไซน์เรื่องของการออกแบบเราสามารถนำกระบวนการหรือผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบนั้นนำไปจดสิทธิบัตรในส่วนของสิทธิบัตรการออกแบบได้ครับ หรือบางครั้งนักเรียนจะพบว่าเราไม่ได้พัฒนาสิ่งประดิษฐ์แต่เราออกแบบอย่างเดียวนะเราออกแบบวิธีการเราออกแบบวิธีการแก้ปัญหาหลักการต่างๆกระบวนการขั้นตอนต่างๆที่เราออกแบบ นะครับที่สามารถแก้ปัญหาได้และก็สามารถนำไปใช้หาผลประโยชน์แบบนี้ได้นะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ในการจดสิทธิบัตรแบบการออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับเรื่องของสิทธิบัตรสามารถจดได้อีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของอนุสิทธิบัตรครับอนุคืออะไรอนุคือเล็กๆน้อยๆถูกไหมครับสิทธิบัตรก็คือสิทธิบัตรคือสิ่งที่ปกป้องสิ่งประดิษฐ์ของเราดังนั้นอนุสิทธิบัตรจึงเป็นการปกป้องสิ่งประดิษฐ์ของเราที่ใช้เทคโนโลยีไม่สูงมากเป็นสิ่งประดิษฐ์ทั่วๆไปที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับเราสามารถจด สิทธิบัตรในส่วนของอนุสิทธิบัตรอันนี้ได้เพื่อป้องกันผลงานนวัตกรรมของเราที่ใช้เทคโนโลยีที่ไม่สูงมากนะครับอาจจะเป็นกระบวนการหรือสิ่งประดิษฐ์ทั่วๆไปนะอันนี้ก็คือให้นักเรียนได้รู้จักเรื่องของสิทธิบัตรเป็นแบบแรกนะครับ แบบต่อไปก็คือลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์คืออะไรลิขสิทธิ์ก็คือสิทธิ์ที่ให้กับเราหรือให้ผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานแต่ผู้เดียวนะครับ เป็นสิทธิ์ที่กฎหมายรองรับด้วยนะครับว่าผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานนั้นนะครับจะสามารถทำซ้ำดัดแปลงนะครับหรือนำออกไปโฆษณาในรูปแบบลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะครับรวมทั้งอนุญาตให้ผู้อื่นเนี่ยนำไปใช้ เช่นเดียวกันนะครับด้วยการขออนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับดังนั้นลิขสิทธิ์เนี่ยก็จึงเป็นสิ่งที่คุ้มครองผลงาน อีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นผลงานทางด้านนวัตกรรมนะครับผลงานเพลงนะครับผลงานที่ เป็นเชิงศิลปะแบบนี้นะครับโดยทั่วไปลิขสิทธิ์ที่ คุ้มครองก็จะมีอยู่ด้วยกัน9ประเภทครับที่นักเรียนไปสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนก็จะพบว่าคำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยถูกพูดถึงกันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับนะโดยเฉพาะที่เราได้ยินกันบ่อยๆเรื่องของอะไรครับเรื่องของผลงานเพลงเรื่องของผลงานการแสดงทั้งหลายเรื่องของผลงานที่เป็นภาพยนตร์วิดีโออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับดังนั้นตัวลิขสิทธิ์เนี่ยคือสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆและก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีนะครับเพื่อไม่ให้ไปละเมิดตัวลิขสิทธิ์หรือผลงานของผู้อื่น ส่วนต่อไปนะครับที่อยากจะให้นักเรียนได้รู้จักเลยก็คือเครื่องหมายการค้าครับนะเครื่องหมายการค้านี่คือสิ่งที่แสดงถึงผลงานหรือชิ้นงานนะในรูปแบบนั้นๆที่เห็นแล้วเราเข้าใจได้ทันทีว่าเอาเป็นผลงานประเภทไหนนะครับเครื่องหมายการค้าพวกนี้นะครับเราเคยคุยกันมาแล้วในครั้งที่แล้วว่าเมื่อเราพัฒนาผลงานขึ้นมาแล้วแล้วเราอยากจะเพิ่มมูลค่าสร้างมูลค่าสร้างประโยชน์จากผลงานนั้นนะครับให้ลูกค้าให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักสิ่งสำคัญก็คือการออกเป็นเครื่องหมายการค้าหรือเป็นโลโก้เป็นแบรนด์ของเราขึ้นมาถูกไหมครับดังนั้นถ้าแบรนด์เราได้ออกแบบขึ้นมาแล้วและก็เป็นที่นิยมแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่เจ้าของผลงานควรจะดำเนินการทำก็คือเรื่องของการจดเป็นเครื่องหมายการค้าครับเพราะเครื่องหมายการค้านี้คือสิ่งสำคัญว่าเอ๊ะถ้าแบรนด์นี้มีคนนิยมชมชอบเยอะแล้วนะในวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่จดเครื่องหมายการค้าอาจจะมีผู้ที่ละเมิด เครื่องหมายการค้าเรานำโลโก้เรานำแบรนด์เราไปหาผลประโยชน์ก็เป็นได้นะครับอันนี้คือเรื่องที่อยากจะแนะนำนักเรียนนะครับเป็นประเด็นหลักๆที่เราควรจะรู้เรามาลองคิดลองทำลองวิเคราะห์กันนะครับนะรูปภาพที่ครูแสดงต่อไปนี้นะครับก็คือรูปภาพของ ร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟร้านนี้นะครับสมมุติว่านักเรียนเป็นเจ้าของร้านกาแฟ ครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยใช้องค์ความรู้ที่เราเรียนกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็มาวิเคราะห์กันดูซิว่าเอ๊ะถ้าเรามีร้านกาแฟสักหนึ่งร้านเนี่ยเราควรจะปกป้องผลงานหรือทรัพย์สินทางปัญญาของเราอย่างไรได้บ้าง สมมุติว่านักเรียนคือเจ้าของร้านกาแฟที่มีวิธีการทำกาแฟเป็นของตัวเองนะครับมีการดีไซน์ร้านเป็นของตัวเองนะครับมีการออกแบบร้านเป็นของตัวเองเราจะมีวิธีการป้องกันผลงานนะครับหรือป้องกันลิขสิทธิ์ทางปัญญาของเราได้บ้างนะครับให้นักเรียนลองคิดดูนะครับลองคิดลองทำลองวิเคราะห์กันดูนี่คือตัวอย่างแรกครับอีกโจทย์หนึ่งนะครับนะเมื่อนักเรียนคิดข้อเมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้วอยากจะให้ลองวิเคราะห์ข้อนี้ดูครับข้อนี้คืออะไรข้อนี้คือเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์ นักเรียนจะพบว่าประเทศไทยเนี่ยมีการละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดผลงานทางด้านซอฟต์แวร์เนี่ยเยอะมากถูกไหมครับเยอะมากดังนั้นถ้านักเรียนเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ ขึ้นมาสักซอฟต์แวร์หนึ่งนะสักตัวหนึ่งนะครับ ครูอยากจะให้นักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าซอฟต์แวร์ของนักเรียนควรจะ มีการ จดสิทธิบัตรนะหรือจดลิขสิทธิ์หรือทำเป็นเครื่องหมายการค้าหรือจะป้องกัน ทรัพย์สินทางปัญญาของเราที่เป็นซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับอยากให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์หาข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับอาจจะดูจากหนังสือเรียนจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับร่วมกันวิเคราะห์ใน2ประเด็นนะครับเรื่องของร้านกาแฟแล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ครับส่วนสุดท้ายตรงนี้นะครับครูอยากจะให้นักเรียนทำกิจกรรมต่อไปนี้ครับนะครูมีกิจกรรมเรื่องของสิทธิและก็การคุ้มครองผลงานมาให้นักเรียนร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับนะครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยทำการวิเคราะห์นะเกี่ยวกับผลงานของตัวเองนะครับว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่เอ๊ะแล้วผลงานของตัวเองคืออะไร นักเรียนคงจะจำได้ว่าในบทที่2เราได้ทำโครงงานมาแล้วนะและครูก็หวังว่าโครงงานในบทที่2ของเราเนี่ยคงจะประสบความสำเร็จคือได้เป็นวิธีการได้เป็นชิ้นงานมาแล้วนะครับนะอาจจะมีผลการดำเนินงานโครงงานเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่เชื่อว่าโครงงานนักเรียนดำเนินการเสร็จสิ้นมาแล้วในบทที่2ใช่ไหมครับครูอยากจะให้นักเรียนนำผลงานของตัวเองนะครับที่พัฒนาจากโครงงานกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับการพัฒนาโครงงานเพื่อแก้ปัญหาในบทที่2นั้นมาทำการวิเคราะห์นะครับว่าผลงานของนักเรียนนั้นนะครับนะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่นะครับนะถ้าเป็นเพราะอะไรนะครับให้เหตุผลประกอบครับนะนี่คือเรื่องของสิทธิแล้วก็การคุ้มครองผลงานครับก็หวังว่าเรื่องนี้นักเรียนคงจะได้ประโยชน์แล้วก็สามารถนำความรู้นำหลักการเรื่องนี้นะครับไปปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของตัวเองได้นะครับทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตที่นักเรียนจะสร้างนวัตกรรมอื่นๆต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับซึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน